นะครับผม ไม่รู้ว่าดูกันอยู่กี่คนนะครับ วันนี้เรามาดูตู้ Netherlands กันครับ เพิ่งเข้าสดๆนะครับ ตอนนี้บ่ายสองเป๊ะนะครับ มา เราดูฟานไดก่อนเลยครับ คนแรกตัดเกรดเลยนะครับผม ที่เลเวลแปดสิบนะครับเวอร์จิลฟานได บล็อกแรงสุดนะครับ โอ้โห บล็อกเสียบ สกัดนะครับผม โหดสัตว์นะครับ หมื่นสองหมดแล้วก็ โอ้โห stamina สองพันนี่เอ้ยกูจะบ้าตาย เดี๋ยวไปดู skill ก่อนนะครับ skill โอ้มาพร้อม skill บล็อก S นะครับ ไม่มีเอฟเฟกต์พิเศษ แล้วก็มีท่าเสียบสีเงินแต่ว่าแรง ร้อยสี่สิบ นะ trait ทองบวก สิบห้าเปอร์เซ็นต์ โอ้โห เยดโด โอ้พระเจ้า บวก สิบห้าเปอร์เซ็นต์ ถ้าเราเดาถูกนะครับ ใครจะผ่านพี่ครับ แล้วก็ถ้าใช้ power play โอเค อันนี้กากไปหน่อยนะ แต่ว่า stat โดยรวมนะครับ มีเลี้ยงกับส่งอีกอย่างละหมื่นนะครับ ตัวนี้มันเทพเจ้าดาวเหนือนะครับผม เอามาฆ่าอองลีฆ่าสีเขียวนะครับผมบอกเลยนะครับ ตัวนี้ถ้าใครมีไม่มีไม่ได้นะครับ ตัวนี้ต้องมีนะครับ ผมให้เกรด super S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  บวกนะครับผม ตัวนี้นะครับ เก่งชิบหายนะครับผมเฮียมึงเก่งไปโหดจัดนะครับผมขนลุกนะครับผมเฮียโหดจริงครับ โอเคครับ ถัดมานะครับ ไปต่อก่อนครับ เดี๋ยวเรามาเปิด เดี๋ยวเรามาเปิดหาฟานไดกันผมมีอยู่ สี่พัน point ไม่รู้มันจะได้หรือเปล่านะครับ ถัดมาครับแฟรงกี้เดยอง ดู stat หน่อยสิเลเวลแปดสิบ เลี้ยงกับส่งเป็นหลักนะครับ แล้วก็เกมรับไม่ค่อยเอาเท่าไหร่นะครับ เชียฟานไดเมื่อกี้ของจริงนะครับ ตัวนี้เอ่อมีท่าเลี้ยงมา trait เป็นอ่าอยู่กลางสนามบวก สี่จุดแปดเปอร์เซ็นต์ แล้วก็ถ้าใช้ท่าเลี้ยงแรงขึ้นนะครับ ก็เดาทางค่อนข้างง่ายนะครับ ถ้าเจอกองกองกลางสีเขียวที่เป็นไอคอนก็โดนเสียบรัวๆก็ไปไหนไม่รอดนะครับผม ต่อให้มันจะมี trait ที่บวกท่าเลี้ยงตัวเอง แต่มันก็ไม่รอดอยู่ดีนะครับ ถ้าแพ้สีแล้วก็เดาทางแพ้นะครับ ก็ตัวนี้ก็เป็นเกรด A ครับผม ถ้าไม่มีก็ใช้ได้นะครับกองกลาง ถัดมาครับ มาไทเดลิกนะครับ โอ้โห การ์ดสวยวะบล็อกแรง โอ้โห บล็อกแรงเสียบแรง แล้วก็สกัดใช้ได้นะครับ หมื่นหมดทุกช่องนะครับ แต่ว่าเอ่อข้างล่างนี่น้อยไปหน่อยเนาะ แล้วก็ stamina ก็น้อยไปนิดนึงนะครับ สีแดง trait เป็นค่ากองหน้า สี่จุดแปดเปอร์เซ็นต์ แล้วก็ถ้าเดาทางถูกบวก เจ็ดเปอร์เซ็นต์ นะครับ มาพร้อมท่าบล็อก อันนี้ดูน่าใช้นะครับ ผมว่าถ้าบวกห้าเนี่ย เอาไว้ เอาไว้จับพวกกองหน้าสีเขียวได้เลยนะครับผม ใช่ ทำรูปสี่ดาวแต่ไม่ทำรูปฟานไดเด็กเวน เดี๋ยวผมเอาไปด่าให้ครับ ไม่ต้องกลัว เดี๋ยวผมเอาไปด่าให้ เอ้ยอย่าเรียกด่าเรียก feedback แล้วกัน ขออภัยนะครับผม ไปครับเดลิกครับ เกรดเหรอ ผมให้เกรด S นะ แต่ยังไม่ S บวกเหมือนพวกห้าดาวนะครับ แค่ S คือถ้ามีเนี่ยใช้ได้เป็นตัวหลักได้นะครับ ถ้าเป็นสี่ดาวด้วยกันนะ ผมชอบตรงที่มันสีสีแดงด้วยนะครับ เอาไว้ดักพวกสีเขียวนะกองหน้า เมมฟิสเดปายกองหน้ากับปีกซ้ายนะครับ ยิงแรง เลี้ยงกับส่ง โอ้โหส่งเก้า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 โอ้แต่ stat ข้างล่างเยอะนะครับ แต่ stamina น้อย ก็ใช้ยากนะครับ เจอกองหลังบวก สี่จุดแปดเปอร์เซ็นต์ <coughs> ขออภัยครับ แล้วก็ถ้าเดาทางถูกบวกอีก เจ็ดเปอร์เซ็นต์ นะครับ ถือว่าพอใช้ได้นะครับ ก็ยิงแรงอยู่แต่ไม่มีท่ายิง S นะครับ ผมก็ไม่เข้าใจนะครับ ว่าทำไปเพื่ออะไรนะ A ครับตัวนี้เดปายไม่ผ่านนะครับสำหรับผม ถ้ามีใช้ได้แต่ว่าอย่าไปใช้เลยนะครับ ถ้าเป็นไปได้ เอมมานูเอล ฟริมปง เสียบแรง บล็อกไม่เอาเรื่อง อ่า สกัดบอลพอใช้ได้ แปดพัน แต่ก็เบาไปหน่อยนะ ถ้าสัก เก้าพัน แล้วก็เลี้ยงซะเยอะเลยนะครับ เลี้ยงซะ หมื่นสองพัน นะครับ เป็นปีกขวาได้ เป็นแบ็คขวาได้นะครับ มาพร้อมกับท่าเลี้ยงอีกแหละ เดยองก็ท่าเลี้ยง เดปายก็ท่าเลี้ยง ฟิมปงก็ท่าเลี้ยง พี่ขี้เกียจหรือเปล่า พี่ขี้เกียจหรือเปล่า อย่านะ อย่าให้ผมรู้นะ เจอสีเขียวนะครับ บวกพลังอีก สี่จุดแปดเปอร์เซ็นต์ นะครับ โอ้โห เป็นตัวสีแดงค่าสีเขียวอีก เจอสีเขียวก็ขี้แตกนะครับ แล้วก็เดาทางถูกบวกอีก เจ็ดเปอร์เซ็นต์ นะครับ ตัวนี้เหรอ เป็นแบ็คขวาที่ก็ดู ดูบางๆไปหน่อยนะ แต่ว่าก็ใช้ได้นะครับ ด้วยความที่ เอ่อ meta ตอนนี้พวกตัวสีเขียวมันค่อนข้างเยอะนะ ถ้าเป็นสีแดงก็จะได้เปรียบขึ้นประมาณนึงนะครับ ผมให้เป็น tier A นะครับผม ฟิมปงนะ ถ้า intercept มันสักหมื่นหนึ่งเนี่ย ผมให้ S นะ แต่ว่ามัน แปดพัน เองนะครับ แล้วก็ stamina ดูไม่แย่มากนะ A นะครับผม ถ้ามี ถ้าแบ็คไม่มีสี่ดาวเก่งๆเนี่ย ฟิมปงเก่งอยู่นะครับ ถัดมาครับ โคดี้คักโป เพิ่งโชว์เทพไปนะครับ โอ้โห แต่พี่กักโปมาถ้าหม่งอะดิ โอ้แต่เล่นได้ทั้งซ้ายขวานะครับ แล้วก็ตรงกลางเป็น ซี เอฟ ได้นะครับ เอ่อ stat ที่เลเวล แปดสิบ โอ้ หมื่นทุกช่องเลย ข้างล่างก็หมื่นทุกช่องนะครับ มาพร้อมกับบวก สี่จุดแปดเปอร์เซ็นต์ ถ้าเจอกับประตูนะครับ แล้วก็ถ้าบอลมาจากทีมเพื่อนร่วมทีมที่เป็นกองกลางได้อีก สองจุดแปดเปอร์เซ็นต์ นะครับ มาพร้อมท่าโหม่ง ใช้ยากนะ ผมคิดว่านะครับ ด้วยความที่มันเป็นปีกเนี่ย สมมติว่าถ้าเราเอามันไปเล่นปีกมันจะอยู่ข้างๆใช่ไหม แล้วถ้าเราเปิดให้มันหม่งเนี่ย มุมเฉียงเข้าหาประตูเนี่ย มันจะเป็นแบบ สมมตินี่เป็นประตูใช่ไหมทุกคน มันก็จะหม่งจากมุมประมาณนี้นะ นี่นะครับ มันก็จะเฉียงเข้ามานะครับ เฉียงเข้าหาประตูนะ และเกมนี้คือถ้ามุมมันแบบมุมมันแคบหรือมุมมันเฉียงอย่างเงี้ย มันจะโดนหักพลังเยอะมากนะครับ ทำให้พลังการยิงมัน drop ไปเยอะนะครับ ก็กักโปก็เป็น A ครับ เพราะว่าผมคิดว่ามันใช้ยากไปนะ ถ้ามันเป็น เอส ที อย่างเงี้ย อ่ะ โอเค ผมว่าให้ S ได้ แต่นี้เป็น A ไปนะครับ ถัดมาครับ ดอนเยลมาเล่นปีกขวากับกองหน้าเป้านะครับ ยิงอีกแล้ว เลี้ยงอีกแล้วนะครับ แล้วก็ส่งนะ stat ข้างล่างดูโอเค แต่ว่า stamina มันน้อยนะครับ พันสี่ เอง skill มาพร้อมกับท่าเลี้ยง เฮ้ย ทำไมมันใส่ท่าเลี้ยงมาเยอะจังอ่ะ มันเลี้ยงอะไรนักหนาเนี่ย บวก สี่จุดแปดเปอร์เซ็นต์ ถ้าอยู่ อ่า ฝั่ง อ่า แดนสามนะครับ แดนสามก็คือแถวกรอบเขตโทษ แถวหน้ากรอบเขตโทษของฝั่งตรงข้ามนะครับ แล้วก็ใช้ท่าเลี้ยงบวก สองจุดแปดเปอร์เซ็นต์ เหมือนเดยองเลยนะ ผมว่าเขารีบนะครับ อันนี้หรือไม่รู้เขาทำไม่ทันหรือเปล่า แต่ว่ามันมีแต่ท่าเลี้ยงแล้วก็มีแต่ trait อันนี้นะครับ มันดูไม่ค่อย work เท่าไหร่นะครับ ซ้ำๆกันไปนะครับ มาเล่นตัวนี้นะครับ เป็น A นะครับผม ช้ำเลยครับ เพิ่งเปิดไป หกพัน ได้กักโป โกฟิมปงเกลือมาก อ่า เฮ้ย แต่ว่าก็ไม่แย่นะ ได้ฟิมปงมาอย่างน้อยก็เป็นแบ็คขวานะครับ สี สีแดง ถัดมาครับ นาธานอาเก้ เวล แปดสิบ เป็นยังไง สีฟ้านะครับ เล่นได้ทั้ง ซี บี แล้วก็ แอล บี โอ้ บล็อกดีนะครับ สกัดเบา แต่ว่าแท็กเสียบ หมื่นสองพัน นะครับ แล้วก็ข้างล่างก็ มัน มันน้อยไปหน่อยนะครับ ผมก็ ผมว่าดวงแบบดวงเฮี้ยนะ ผมยังไม่มั่นใจตัวเองเลยนะครับ โอเค มีท่าเสียบ S แล้วก็บวก power play นี่ไม่ค่อยดีนะครับ แล้วก็ถ้าสมมุติว่าคู่ต่อสู้ใช้ อ่า ท่าเลี้ยงเนี่ยลดพลังนะครับ ก็เป็นสายเสียบแบบเสียบแบบไส้ไส้ไหลนะครับ นะพี่เอกตัวนี้ก็เป็น A นะครับ เพราะว่าเจอสีเขียวก็ไม่รอดอยู่ดีนะครับผม ถัดมาครับ ขวัญใจผมนะครับ ชาวี่ซิมงครับ ไซมอนนะครับ ให้ถ่ายทุกคนท่าเลี้ยงปะ ผมว่าท่าเลี้ยง แล้วก็มีเทรดสีเงินเป็นบวกท่าเลี้ยงอีก สองจุดแปดเปอร์เซ็นต์ อ่ะ เดี๋ยวเราไปลองดูกันว่ามันจะถูกไหม เพราะว่าตัวนี้สายเลี้ยงชัดเจนนะครับ stamina ก็น้อยเหมือนเหมือนตามสไตล์สี่ดาวนะครับ แต่ว่าเล่นได้ ซี เอ็ม ซี เอ เอ็ม แล้วก็ แอล ดับเบิลยู อาร์ ดับเบิลยู ก็ค่อนข้างใช้ง่ายเหมือนกันนะครับ ตำแหน่งเยอะนะ น่ะ เห็นไหม ท่าเลี้ยงอีกแล้ว ท่าเลี้ยงอีกแล้ว แม่งเลี้ยงทุกตัว เอาจริงทุกคน ถ้าไม่ใช่กองหลังนะ กองหน้ากับกองกลางตอนนี้ที่ดูมาแม่งมีท่าเลี้ยง S ทุกตัว ผมไม่รู้ว่ามันจะเลี้ยงเหี้ยอะไรนักหนานะ แล้วก็ติดคีอ่า สิบสองเปอร์เซ็นต์ นะครับ แล้วก็ถ้าเจอกองกลางบวกอีกกี่เปอร์เซ็นต์นะ สองจุดแปดเปอร์เซ็นต์ โอเค ตัวนี้ก็ A เหมือนกันนะครับ ดูใช้จริงลำบากเหมือนกันนะ คือเขาก็เสียบอย่างเดียวอ่ะ ไปเจอตัวเสียบแบบเจออาเก้เสียบเนี่ย ผมว่าเจอเพื่อนตัวเองเสียบเนี่ยขี้แตกนะครับ อ่า วาเวกฮอสนะครับ กองหน้า กองหน้าสีแดงส่วนใหญ่จะมาเป็นตัวหม่งนะ เห็นไหมหม่งอีกแล้ว เดี๋ยวดู trait ก่อนนะครับ บวก สี่จุดแปดเปอร์เซ็นต์ ถ้าเป็นเจอกับประตูนะครับ โอเค ก็หม่งแรงขึ้นนะ แล้วก็บวกท่าหม่งอีก สี่จุดสองเปอร์เซ็นต์ นะครับ โอ้ ถือว่าหม่งแรงนะครับตัวนี้ ถ้าเจอ ถ้า ผมว่าก็หม่งดอนนารุม่าอาจจะไม่เข้านะ แต่ถ้าบวกสี่น่าจะมีลุ้นนะครับ หมายถึงว่าอาจจะไม่เข้าทุกลูกนะ อาจจะมีโดนโดนรับบ้างนะครับ แต่ถ้าเป็นบวกสี่อาจจะมีอาจจะมีภาพ อืม แต่ก็ไม่นะ ถ้า shooting สักหมื่นสองเนี่ย น่าจะมีเข้าทุกลูกนะ แต่ผมว่า หมื่นหนึ่งเนี่ย แล้วก็เลี้ยงกับส่งไม่ work เนี่ย ผมให้เป็น เวกฮอสตัวนี้นะ ผมให้ชิลูเก่งกว่า ผมให้เวกฮอสเป็น B แล้วกันครับ อย่าไปอัพมันนะ เปลือง ประตูแฟร์บุ๊คเคนไอหนุ่มคนนี้นะครับ สีเขียวมาพร้อมกับท่ารับ แล้วก็บวกพลัง สี่จุดแปดเปอร์เซ็นต์ ถ้ากองหน้ายิงมานะครับ แล้วก็ถ้ารับบวกอีก สองจุดแปดเปอร์เซ็นต์ นะครับ ถ้าเป็นท่ารับท่านี้นะ รับ หนึ่งหมื่น ที่เหลือก็ แปดเก้าพัน ผมว่า คือลูนินก็ยังเก่งกว่านะครับ ถามว่าลูนินเก่งกว่าเพราะอะไร เพราะว่า มันจะ บวกสี่นะครับ มันเลยเก่งกว่านะ แต่ถ้าตัวนี้บวกสี่ผมว่าก็ใกล้เคียงนะครับ แล้วก็ดีกว่าลูนินตรงที่มันเป็นสายลับนะ ลูนินจะมีข้อเสียคือปัดได้จริงแหละ แต่มันจะโดนซ้ำนะครับ แต่อันนี้คือถ้ารับแล้วมันเข้ามือแล้วเตะออกเงี้ย อันนี้ดีกว่านะครับ เพราะว่าส่วนใหญ่ประตูระดับ top top เขาก็ใช้สายลับกันหมดนะครับ โอเคครับสำหรับดอนนารุม่านะ เอ้ยสำหรับ Netherlands ดิ ดอนนารุม่าอะไรล่ะ สำหรับ Netherlands แฟร์บูเคนก็ให้เป็นผมให้เป็น A นะครับผมเหมือนกันนะ แต่ถ้าใครมีลูนินบวกสี่ก็ใช้ลูนินเถอะครับ ไม่เปลือง แต่ตัวนี้นะครับ ผมให้ S บวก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 นะครับกองตอนนี้ผมต้องการกองหลังนะ เดี๋ยวเราเปิดกันเลยดีกว่า ขอพลังหน่อยครับ นี่ผมเก็บตั๋วมาอีกสิบใบ เดี๋ยวเอาข้ามโฆษณาก่อน ข้ามโฆษณาก่อน อืม ล้างดวงก่อน อืม เฮ้ย เอ้ย มีลุงหรือเปล่า ไม่มีหรอกมั้ง ข้ามโฆษณาก่อนนะครับ โอเคครับ ชัด อันนี้คือ signature นะครับ การเปิดได้ตัวแบบ ทองแดงนะครับ มันเป็น signature ของผมเองนะครับ แหม ไปครับ สิบตั๋วนะครับ คลิปนี้นะครับ ไลฟ์นี้จะได้ไหม ดอนนารุม่าขอพระเจ้าอวยพร สาธุฟานไดเดอร์พี่น้องฮู้ เวียงนะครับ ไป อันดับแรกต้องเป็นสีลุ้งมาก่อนนะครับ แตก ผมว่าแตก ต้องไปลุ้นนะครับว่ามีสีทองไหม เอ้ย ปืดปง สีทองต้องมาสักหนึ่ง อืมฮ่าฮ่า สีทองมานะแปดเลยทองแปดทองแดงอ่ะอีเด้อ ไปแล้วครับผ่านไปแล้วนะครับสำหรับตั๋วฟรีนะ เดี๋ยวผมท้อมาทุกคนแล้วพอยผมเนี่ยมันจะหมดแล้วนะ ไปครับ ดอนนารูม่าของเราจะมาหรือเปล่า เฮ้ย มันมีแสงนิดนิดหน่อยหน่อยมีแสงนิดนิดพอจะได้ลุ้นไหม อาจารย์น้องไนท์ช่วยด้วยครับเดี๋ยวเชื่อมจิตครับ โอเค ผมว่าแปลกๆว่ะ การ์ดดอนนารุม่าบัปเป้ยูโรจะมีอัปเดตรูปไหมจริงๆมันควรจะมีนะครับ แต่ว่าผมไม่รู้ว่าเขาจะอัปเดตไหมเดี๋ยวผมไปหาข้อมูลมาให้อีกทีนะครับ คือไม่มีทอนสักตัวทุกคน ไปครับ อีกรอบหนึ่งครับ สาธุอาจารย์อุบลช่วยด้วย พี่อุ้ยกดไม่ให้ทันตั้งตัวอุ้ยไม่ให้ทันตั้งตัว หมดแล้วตังค์หมดแล้ว เศร้าครับทุกคนมันตีสุดท้ายไป ขอทุกคนช่วยอวยพรขอทุกคนอำนวยอวยชัยขอให้ทุกคนได้อวยพรให้ฟานไดจงมานะครับสาธุโนพันเตเพียง อาจารย์น้องไนท์เอ้ย ไม่ ผมไม่ค่อยเชื่อกับแสงอะไรอย่างนี้เลยว่ะ ผมขอทองใบเดียวแหละไม่ต้องขอลุ้นหน่อยให้ผมได้ลุ้น กับเพื่อนๆหน่อย ไม่มีทองสักตัวนะครับ ไปครับ ไปอีกสี่ใบครับเอาให้หมดตัวกันไปเลยครับ โบโนโมครับโบเมโนมิโอเค เลิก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 ไอ้ยอ อยากได้อ่ะอยากได้ฟานไดอ่ะ ฟานไดกูยาก เซ็งนะครับ ฟานไดมันกลายเป็นฝุ่นไปแล้ว เหลืออีกน่าจะเหลืออีกสิบเจ็ดรอบนะครับสิบเจ็ด สิบสองคูณสิบเจ็ดได้อะไร พันสอง สิบสอง เจ็ด แปด อีกสองพัน point นะครับผม เชี่ยเอ้ย คือเติมเนี่ยมันเติมได้นะครับแต่ว่ามันต้องไปเติมแบบ ต้องไปเติมแบบเอ้ยอันนี้รับได้ไหม เฮ้ย เฮ้ย ได้มีพันหกทุกคน เชี่ยมันเป็นรอบรอบไอ้นี่นะ ไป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 กันต่อครับไปกันต่อไปกันต่อทุกคนไปกันต่อ ฟันไดต้องมาละทุกคน ฟันไดขอฟันไดขอฟันไดขอฟันได ขอฟันไดตัวหนึ่ง เฮ้ยตัวหนังสือสีสีแบบสีแบบวิบวับวิบวับวิบวับอะตัวหนังสืออะไปครับปุ๊บ มีทองสักใบเปล่าเฮ้ย มาใบแรกเลย นี่ ฟานได้ ฟานได้ อ่า ไอสัตว์ มึงมาทำไม มันกูไม่เอามือ ผมเหลืออีกเจ็ดครั้งผมเหลืออีกเจ็ดครั้งผมจะได้ฟานได้เดี๋ยวผมเปิดไปกัน ไปครับ ขออีกสักใบได้ไหมอะ มีสีทองปะไหนลุ้นดิ โอเคทองแดง สรุปผลประกอบการนะครับวันนี้ก็พังแล้วครับผมหมดเนื้อหมดตัวนะครับกับพอยเขียวเหลือห้าสิบนะครับจาก หกพัน นะครับผมก็ขอบคุณทุกคนด้วยนะครับสำหรับ การเปิดฟานไดในวันนี้นะครับแต่แต่บอกเลยนะครับอย่าลืมไปจัดนะครับ ฟานไดนะครับเก่งชิบหายนะครับแล้วก็ใครอยากเติมราคาพิเศษ WISDOM TOPUP อย่าลืมนะครับผมฝากสนับสนุนกันด้วยนะจุ๊บจุ๊บ ส่วนผมก็ขออนุญาตไปกินแกบนะครับไม่มีอะไรจะกินแล้วนะ